หลาน
พร้อมใจกัน มา ร่วมงาน วันนี้ขอจากกันมีสัมพันธ์อย่างเจริญ ขอบคุณที่พวกท่าน เลี้ยงอาหารพร้อมได้เชิญ อาหารไม่ขาดเขินมากเหลือเกินมีทุกอัน พวกฉันขออวยพร เป็นคำกลอนสรพัน ขอให้ทุกทุกท่าน มีความยืนตลอดไป อายุได้ร้อยปี
ฮะ
มีภาลา
เป็นสุคน
นามั ย
เป็นสุคนตอนนี้
วันนา
อืม
ก็สดใส สวยวิไล สง่างาม สีสันให้เรื่องหลองผิวพูดทองเหลืองอาราม แลดู ให้งดงามตามร่างกายสีนวลนวล สุขา จงเกิดนี้ โรคไม่ดี อย่ามากวน ความสุขอย่าแปรปรวนก็สมควรให้ถาวร ผาลา คือกำลัง การลุกนั่งหรือเดินนอน ร่างกายอย่ามีย้อน จงเดินจรแข็งแรงเพลิน
จงเดินจรแข็งแรงเกิน
สิน้อมนำไปก่อต่อเติมไว้ทำให้ดีงาม บัดนี้ในยามแล้วขออำลาผ้าจาก ฝากผลงานนี้ไว้พ่อให้คิดนำ คณะสรภัญญะ น้องใหม่ไทยประหลานอุบาสิกาของวัดพยัคฆภูมิวรารามขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้ร่วมรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ
ซ่อนอ่อนซ่อนเสียงนะครับนะขอบพระคุณผู้ให้กำลังใจจากชุมชนโนนขวาวค่ำหมู่สิบหกของเฮ้ามานำโดยท่านผู้ใหญ่รุ่งทิวาบุรีรัตน์นะครับนะผู้จัดการร้านสมจิตผ้าไทยแล้วก็พี่น้องหมู่สิบสี่ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้อุ้ยอ่อนซ่อนคุณสุวรรณาพิลาแดงโอ้มากันหลายนะครับพี่เลี้ยงกันมา